เ,เ,เริ่มสติปสถานสีนะให้รู้สิตกายแนววิปัสสนานะกายแปลว่ากายเอาหลักยาออกไปมันมากถ้พาพูดเนื้เยื่อกำมือรู้ไหมรู้เยื่อมือรู้ไหมรู้อันนี้มันรู้อันนี้ไี่เดือดรู้อันนี้ไม่ใช่รูนน้นั่นอ้าวตอนนี้คุณอะไรกันคุณพิจัยกำมือรูมม้อ่ะกำมือรู้ไหมอ๋อเอาตอนนี้อยากทำมันเด็กเขากำมือรู้ไหม ไม่รู้เห็นรู้เออมันมันจำหะไระม่ศเราํำรู้เห็นใช่ไหมเนี่ยคนรู้มันจะมีสองหลักรู้จำรู้จักรู้จำเห็นรู้จักก็ไวิเห็นกรรู้แจ้งคือเราจำเองรู้เองคนอื่นํำเราจะรู้ทำไมเห็นรู้จำเนี่ยรู้จักแต่ไม่มีจำรู้แจ้งเรากำเองรู้แจ้งรู้ริงมันจะมีสี่รู้ ยังระดับปัญญาของเราก็จะไปตามลําดับนั้นที่ว่าสี่คู่แปดดูเอตัพสะวะโตสาวกตะสังโุนั่นแหละสงสาวะของพระพุทธาจ้าทำานาพูดดีแล้วระดับแรกเป็นยังไงเนี่ยระดับแรกที่สุกัาที่มันลูบลูกน้ำเป็นเปลือกของมันเัระนั้นกาวนาทํานาจึงมาอยากกินฟางอยากกินฟางยาวฟางาาไปขึ้นให้หวยให้ควาย มันก็ะดกหัวควายหัวควายให้ไวายกินกเดี๋ยวจะไปกินอาจจะกินมันคาคอละตาย,เ,ายาเป็นข้าวฝุกอย่าไปกินข้าวเปลือกกินข้าวเปลือกมันเอาไปทำไมเอาไว้เสื้อมันหรือเอาให้มดกินให้กบไก่สุป็ขกินกินไม่กินข้าวสารไม่ได้หรือจะมดกินคนต้องกินข้าวฝุ่นาวพุทธต้องรู้อันนี้เป็นเปลือกมันอันนี้เป็นกระทีมันอันนี้เป็นแคนมัน อันนี้เป็นใจกลางของมันต้องรู้อย่างนี้ถ้าเราไปกอดเปลือกมันก็กอดจนตายแล้วไม่ได้เห็นเราจะเอาเปลือกมันนัไปปลูกบ้านเราไม่ได้เอาต้องเอาใจกลางมนไม่ป็ดอย่างนี้เดี๋ยวนี้ถือพระดัชนนะต้องรู้จริงจริง,รงถ้าพวกเราดีรู้จริงจริงอย่างนี้ท้าทายได้ทุกคนแบบอา้าวรับรองไม่ถึงสองปีเลยท่านเนี่ยจะปรุงใจเนี่ยทํามาอะไรเนี่ยพอพอ,พอเนี่ยว่าอย่างไรยังไ,งไม่ทราบ ข้าราชการพลเมืองข้าราชารพลเมืองเนี่ยกระจายไปออกไปในตระเวนทีเลยเนี่ยมันก็เร็วเร็วเข้าไปเนี่ยครูโรงเรียนตอมีใช่หรือไม่เนี่ยสอนนักเรียนเนี่ยสอนทุกสั้นทุกไว้์ขึ้นมานกกระจายไปเข้าไปเรื่องกระจายเข้าไปในเมืองไทยเป็นกระสอนดอกไม้ที่สุดมันจะเป็นกระสอนมันก็ได้ที่ว่าเป็นอะไรนะเป็นดอกทิพย์ดาวแนบก็ได้เรื่องมันกำลังชุ่มเงี้ก็ได้มันสดชื่นแล้วทุกคนจะมาชมมาดมมันก็มันหอม ธรรมะอันนี้มันหอมดังที่หลวงพ่อเนี่ยเขียนหนังสือได้เป็นเขียนได้เป็นจริงๆอย่างนี้ก็หักเขียนหักอ่านเอาและหลวงพ่อเป็นคนบ้านนอกพูดก็ไม่ต้องตัวอย่างที่พูดให้ยดฟังไนในท้องมาทีแรกพูดอยู่ที่วัดสุบรานคนฟังไม่รู้เรื่องพูทธศาสนาเลยพูดเดือนนี้เนี่ยมีการสมรบสอนให้ที่ที่ที่วัดสุบรรณ นั่นแหละไปสอนให้ทุกคนมาทังอภัว่อภัว่าราชก,ก,ก,การเมืองโน้นไปสอนให้ขัดพูดกับพอเป็นได้ไป่รอกยังไม่ดีไม่ดีไม่ดีก็คอยฟังถ้าเราข้พอ,พอพูดภาษาเมืองเลยเนี่ยรับรองเดี่ยวเดี่ยวเดียวแค่ว่าพวกท่านฟังไม่เป็นคนฟังรงคนฟังภาษาเมืองเลยรับรองว่าไม่พลาดเดี๋ยวนี้ไม่พลาดน,นะคำพูดเนี่ยพลาดตัวหนังสือ แล้วพรกะเขาจบการเรียนที่มันตัางไปความรู้ขั้นต้นๆรู้ลูกนาแก้ทุกทางใจอย่างไ,ได้แก้ได้คือไม่ได้ผีไม่ว่าเทวดาไม่เชื่อลูกงามยามดีไม่เชื่อคาอถาบทนั้นไม่เชื่อจริงๆอันนี้รับรองได้ตอนเย็นมาหลบพอรู้สถาปน์ของคริสรับรองได้นี่อันนั้นมันเป็นกะทิมันเป็นเป็นฟางยังเอามาใส่มาแล้ว บนนี้พอดีเห็นอโอเคตอมันอยู่ที่ตรงนี้เองรับรองได้ว่าเออนี่นับออาตางนี้ไปยี่ห้อปฐมมานปฐมวันเริ่มแรกที่สุดจิตใจคนเปลี่ยนจากสภาพหนักมาเป็นเบาเปลี่ยนจากสภาพมืดมาเป็นสวาน่างเปลี่ยนจากสภาพโง้มาเป็นสลาดเปลี่ยนจากสภาพไม่รู้มารู้อันนี้ดอกเป็นพระเยอมคนขั้นต้นยอดปฐมมาสานจำได้มันดีเจีนะเพียน,นเรื่องนี้ขั้นที่สอง ความยึดมั่นถือมันจางหายไปแต่ว่าทุกิย่อสารขั้นที่ 3, สาม็นปลาตกขึ้นมาแล้วไม่ใช็อย่างนั้นต้องรู้จริงๆสิงจะมารักษาคนไม่ใช่นคนจะรักษาติณตัวของฉันเนี่ยเคยรักษาติณมาตั้งแต่เป็นมนนไม่รู้เลยเมื่อขั้นที่ 3, สามเนี่ยป็นรักษาคนเนี่ยเป็นยางไรมาดูขั้นในส่รู้จากเรื่องความสงบสองประเทศสงบกรรมฐา,า,านสงบแบบ ไม่รู้ต้ององค์ปีศาจนาเนี่ยมันแจ้งขาวจากเกณฑได้เรื่องนรกสวรรค์รู้จริงๆริงพอดีรู้จุดนี้ก็เรียกว่าสีาา่จุดแดงปฐมฌานทุ้ศิีฌานปจจยานจับตัวเศเดชรวมตัวกันมารูทั้งหมดเลยรู้จริงจริงรู้แล้วากขยายตัวพัทงทลา,ไายไปทั้งหมดเลยทุกคนรู้เดียวดีวเ,ดวเขา้าใจเรารูเดียเด๋ยวนี้ยังไม่รู้เพราะยังไม่ถมับยังไม่รู้ ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็ใช้เวลานานนะอยากให้พวกเราไปตั้งใจทํากันบ้างตั้งใจจริงๆนั่งอยู่นี่ก็ต้องเลื่อนไหวฟังบ้างบางทีติดใจมาคิดแย่ก็อกคิดแล้วเมื่อจะตัดจุเนี่ให้มันได้มันคิดแบ่อยากเข้าไปในความคิดตัดความคิดทันผทดมันจะสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาแยกพอดีมันรู้ความคิดขึ้นมาเนรู้จริงๆความคิดมันจะเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า สติมันก็จะเร็วเข้าเร็วเข้าเหมือนกับนักมวยนักมมยขึ้นเวทีไม่ต้องไหว้รูและงานเขาไปตกเลยตกลุ่มตาเลยตกลุมตาพอดีตีลุ่มตาผู้ต่อสู้มันจะโล่งอันทีเลยอันนี้ก็เหมือนกันคนคิดมันจะคุกมในด้ต่วมันไม่จะทิ้ปุ๊บมันจะเข้าใจอันทีเลยผมคิดว่าถูกหยุดชนะอันทีเพราะผู้ต่อสู้มันเองก็เป็นเซนเปี้ยนใน้าอะไรนี่เซยเตียนเนี่ยมันดีที่สุดเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเรามีปัญญาเยี่ยมนี้นะไม่ต้องอยากเนะี่ยใครจะโูดยังไงก็ได้เขาบอกเขียนเขาฝึกแเขียนทําการนั้นทําไปตามหน้าที่เลื่อคุณรู้ธรรมะอันนี้เนาะเป็นครโูโรงเรียนก็ได้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้หรือเป็นข้าราชการแผนกเป็นผู้ใหญ่บ้านกำน,นันได้ทั้งนั้นเป็นตำรวจทหารได้ทั้งนั้นได้เพราะทําการทำงานตามหน้าที่ควรทุกอย่างให้ดี มเมื่อเมืองไทยไม่มีทุกข์และมีความเจริญความก้าวหนะ้าทําไมคึงไม่มีดอกไม้เมืองไทยเขาคนลองดูถ้ามีคนเจริญความก้าวหน้าอย่างนี้เข้าใจว่ารับรองว่าทุกคนมาสนจริงทุกชาติภาษาเดียวนี้เนี่ยที่ที่คนให้ฟวงไม่เคยอู้ไม่เคยปุยนั่นเนี่ยแน,นยวรัฐอาาเนี่ยเสียเงังซือไม่เป็นพูดภาษาเขาไม่ได้เขายังจ้างไปคูดให้เขาฟังมีหน้าไปแปให้ฟังเเสียเงิเนเขา คนไทยเลทพูดให้ฟังธำรมะไม่ถังเพราะเรื่องอะไรนี่แหละโอนีโอโหพวดก็เพียให้ฟังแบบไม่ต้องอจำเป็นแล้วก็เดีนึงครับแล้วก็ฟังดูคนนั้นเองที่มันมาเล่าให้ฟังเนี่ยพวกท่านเนี่ยพูดภาษาก็ได้อะไรได้ทั้งนั้นลองลอง,ลอง,ลองทำดูที่ถ้าหากมันไม่เป็นคำพูดเนาะเออจะมาไปที่ไหนี้ได้เลยจริงจงรับรองจริงๆงออกใครข่ามา จับมือกันได้สามปีใครกล้ามาจับมือกันได้สามปีถ้าเดินเดืินพันบาทนะสามปีจะคิดให้เลยถ้าไม่รู้อะไรคิดให้เลยแต่ว่ากลัวจะยังมาได้สอนมาแต่กลัวไปจะมาให้เท่านั้นเองก <c oughs> ลัวจะมาให้เท่านั้นรับรดลองจริงๆเรือของหลวงพ่อในปฏิบัติสามเดือนนั่นเองแต่ไม่เกินติดวันนะั้นรู้จริงๆเรื่องน,นี้แต่เป็นคนจริงจะด้วยนะเคยสอนมาแล้วเด็กน้อยเนี่ยไม่ถึงสามิบวัน คนในอายุอย่างมากไปเกินสามเดือนรับรองก่อนมาแล้วนี่รู้เพียงจะจะให้จิตใจเปลี่ยนจากสภาพเดิมเท่านี้นะแต่ไม่ถึงที่สุดกับพวกขาแล้วไปด้วยนะไม่ต้องพูดเพียงแต่ไม่โกรธไม่โลภม่หลวงอาว้ธกระเพาะนะกินข้าวสบาย้น็นี่ไม่ต้องว่าจะเป็น,นอะไรนะเอาแค่นี้ก็ใจได้เอาใครกล้ามาสามปีพูดกันเลยเ,เ,เาาด 3, อยเือนือัตราเท่าไหร่สามพันบาทเอาถึงสามปีจกคิดให้เลย เมื่อมือมาถึงสามปีจะคิดให้เลยจริงจริงด้วยเนี่ยจริงจริงแต่เราไม่มีคนกล้ามาจับมือแบบนี้นะเอาแต่เงินเนี่ยใครจะมาจับมาจับได้เนี่ยว่าจะมันคิดได้ยังไดทำยังใดได้ปล่อยได่ไหายใจที่ใหญ่เออไม่มาเนี่ยนะนอนระแคงนะคนนอนคนเดียวผงได้ก็จะโต้คนสักยุ่งสองคนก็หันหลังให้กัน ก็จะทำอย่างนี้ก็ได้หยุดพุ่นก็มาทำอย่างนี้ก็ได้ใส่รูปติดตัวอีกเหมรูติดตัวอย่างเี้ให้มันติดต่อกันเหมืลูกโซให้มันหมดได้ตัวโมงเดียวป็นดีนะห้านาทีเปยังมีนะเนี่ยให้มันติดต่อกันก็ไล้วมนนจะไปหยุดไดเมื่อไหร่ถ้าเราเป็นนี่เราเข้าใจแล้ว ทำก็ได้เลยทำก็ได้เลยเป็นอรเมกับนั้นเพราะฉะนันเองหเรื่องตอนเพอาตอนที่มันเป็นแล้วนี่มันยุบเป็นโรค่อยไข้ไ็้แต่ที่คุณพ่อวัาตกกระแสที่ว่าอายุดที่ยงที่ตกปุเนีตั้งแต่ปีนั้นเป็นกันมาคือคุณพ่อบุกขึ้นมาเข้าใจมันทันทีเลยหรือว่าหรือว่าใครๆเขาจะหน้ลอยๆลอยๆเอาสมุดไห้ฝังอองมาที่นี่เลยเอาของมาจะหามใ่้ดู มีมีอันใดอันใดมอนไม่ยกันได้ไ่ได้เอาอะไรนะมด้่ีอะไรมั้ม่มีไมเอาอะไรอ้ไรกวนตาบารที่มันเขารองที่มันเงยไปนี่เนี่ยเนอเน้ายมีอะไรงงกันในบ้านทำให้ดูเอาตันเงอไเัเอามาให้เงยมองอันนี้ไหมเด้กยขอบอกใครว่าครูน่าเ่อะไรเป่าอะไรเาเนี่ยปาแบบ มันก็บอกอน้ได้ไ่ามันค่นหน้าอยู่นี้เลยเรารอบๆอยู่นี่เลยเดินไปเดินมาอยี่ยมันไม่รู้เลยพอดีเมื่อนั้นอาจจะมามีคนมาพักข้างจะไม่ต้องคนนะพอดีเดินไปประมาณเนาะ อ๋อของอันนี้มันมีอยู่นี่เตินมเราทำไมเราไม่ลลาตัวนี้ออกใคไมาเดินรอบมันทาไมเนรอบไปจะมาเอาหายอะรเงทุกเรื่องพวกนี้เรื่องเล็กน้อยเนี่ยทำไมแบบนี้มันมีคนน่มันใกล้เห็นมันในอนันาเวลาอะไรกันรู้จักทลันพุ่งเรู้แล้วมันไม่ลืมนะพิถีเอาที่ออกมัไม่ลแต่ท่านไม่จริเข็มแล้วมันไม่ติดก็เไม่ติดไม่ได้นี้นะเอรอแก้งรดืี ไม่เคยเลีจารู <facial> ้จักในรูปจานรู้จักมีนาฬิกาดูนายนะเฟอร์รูดีหมูนาฬิกาแบบหมูเฟอร์ต้อกมาที่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีนาฬิกาัผิดมือเราเนี่ยใช่ป่ะอ๋อผมรู้จานครับรู้จักรู้แย่รู้จีมันคนละลูกกันอันนี่มันรู้แย่รู้จริงลักษณะนี่แหละที่ว่าอ๋อนี่เอง มันไม่มีเรื่องอะไรเนี่ยพุทธศาสนาสอนตั้งแต่นี้ไปแล้วเป็นพุทธศาสนาอันที่เราให้ทวามรักษาพินเนี่เป็นเพียงศาสนาพุทธศาส,าสนาสอนให้เปิดอันนี้นีเองเนี่ยนี่เองเนี่ยเราก็เข้าใจกันดีแล้วนั่นเองให้ดูคิดตอนนี้เองเรี่องทุกข์ทั้งเรื่องตรงนี้เมื่อเราดูตึ้งมาคิดอ๋อสิยาโนตี้คิดแต่นี้นเรื่องของมันคิดไปตัวใจม่จะคิดขึ้นมาอีกแล้ว มันไม่คิด่มาคิดบบบยๆก็มากเขาลู่หือะไรแบบนีก็ให้่าใะ้งบเงินมองนะโอตอตู้บุกตกมากุตู้มันใพอเดินก็จะหักตีตาเลยตกตธมดาตาตากตกลมเลยตู้ตู้ได้ดีนะเรื่องมันมีการเห็นดูเข้าใจโ่อเรื่องเล็กน้อยมันก็รู้ทีเดยได้นี่ขั้นต้นเนีย้ขันที่สองมันก็เหมือนกัน อ้นนี้สองรู้อุประทนาน่กับเหตุกามันมันการเดิมน,นี้เปิดอันนี้ออกมาอันนีมีอันนี้อยู่นี่มันมันแต่ว่าคนละอันกันใช่ไหอารมณ์วิปัสสนาดีมีอามมรามณ์มเป็นขั้นเป็นตอนถึงพักนี้จิตใจจะเป็นอย่างนั้นถึงพักนี้จิตใจจะเป็นอย่างนี้ถึลลงพักนี้จิตใจจะเป็นอย่างนี้รับลองดูอย่างนี้จริงจริงรับลองจริงจริงนะไม่ใช่เพูดเล่นเนีย่ยเขาว่าคนมีดีแล้วเาเอาสู่ันไม่ใช่คนอวดดีอ่ะ คนมีดีจังทั้งรู้จังทั้งถึงว่าจังทั้งทุกคนมันมีหทุกคนไม่ใช่ันได้เองเอาแห่ที่สนใจเขาแต่แล้วมนต้อง